สูงบวยต้าฮะ
โอ้โหงาคือแบบ
ต้นปีแล้วยังหันตัวชุดลึกอยู่เลย
แน่ ขโมยละ
หลอย
ขโมย
เป็นจุดหลอย
หลอยหลอย
เป็นแผลที่ขานะครับ ก็จะลงน้ำไม่ได้ช่วงนี้ต้องล้างแผลทุกวัน
อดลงอีกนั่นอยู่
ใครจะครับก่อน ใครจะครับก่อน
มีของกินไหมเนี่ย
นี่ประตุยหมา
ตุยไปรับแขกครับผม
เออ
นับแขกก็ดีเนี่ยแหละเอาไปแล้วกะ
สวัสดีอาไซ
ฮะเรียบร้อยแล้วนี่
อาไซฟันเหลียง
มาดีเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
วางเลยวางเลย
สวัสดีค่ะ
จบเลยจบไปดิจบดิจบไปดิ
โอ้เบาแต่เบาอ่ะ
เนียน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 จะลอย
นี่
เนียนจะลอยยาก
แรงหมดแรงหมดแรง
สูงบวยต้าฮะ
โอ้โหงาคือแบบ
ต้น